สวัสดีค่ะ เตรียมแล้วจ้างานของพี่ชื่นจะนี่หน้าที่ของพี่ชื่นเลยล่ะนี่ค่ะ เตรียมเพาะพันธุ์มะพร้าวเป็นยากมากเลยนะคะเนี่ย บนโต๊ะนี่ประมาณ 35 ลูก 35 ลูกนี่ถ้าเขางอกมา10 ลูกนี่ถือว่าโอ้โหฟุกมากเลย เนี่ยมันจะเสียหายเหมือนครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ100ถ้า100 ลูกได้50นี่ถือว่าโอ้โหเซียนเซียนมาเพาะเองเลยล่ะ อย่างพี่ชื่นเพาะไปนี่เกือบ200นะคะ เกือบ200พี่ชื่นได้มา ประมาณไม่ถึง50อะพี่ชื่นนับดูนะ แต่มันก็จะงอกเรื่อยๆงอกเรื่อยๆเราก็ต้องดูไอ้ที่มันแข็งแรงที่สุดอะ ตัวโคนมันนะคะ เราต้องดูที่โคนมันด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้กำลังงอกเลยเนี่ยนี่ค่ะเขาจะงอกอยู่ในลูกเขาเลยนะคะ เนี่ยที่พี่ชื่นให้ดูนี่เป็นพันธุ์สามพรานนะคะสามพรานนี้น้ำหอมน้ำหวานลูกใหญ่น้ำเยอะเนื้อเยอะนะคะแต่เขาไม่ดก มันก็น่าแปลกนะ <laughs> เนี่ยค่ะเนี่ยเขา ถ้าเขาได้ที่เขาจะงอกของเขาแบบนี้ แต่พี่ชื่นก็ปาดหัวนะคะ ปาดหัวแล้วก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง มะพร้าวพันธุ์น้ำหอมเนี่ยที่เราเพาะพันธุ์เนี่ยน้ำเขาจะมีน้อย ถ้าเราปล่อยให้เขาแก่บนต้น แล้วก็ให้เขาร่วงมาตามธรรมชาติของเขาเนี่ยนะ บางทีร่วงมาก็ใช้ไม่ได้ น้ำมันจะแห้งหมดเลยแห้งออกจากลูกหมดเลย แล้วเราก็เพาะก็ไม่ขึ้น หรือว่าถ้าเราเอาแบบนี้แบบนี้มันก็จะเขียวไปหน่อยบางทีก็ไม่ขึ้นนะคะ เนี่ย แต่เราก็ต้องเอาลงมาแบบ คือเอามาเสี่ยงดูอะว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็น เพราะว่าแต่มันก็เป็นพันธุ์ของเราเองที่เราเพาะแล้วเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ เนี่ย ของพี่ชื่นจะมีทั้งหมด3พันธุ์ด้วยกันในสวนพี่ชื่นนี่นะคะ ก็จะมีพันธุ์พวงร้อยพันธุ์พวงร้อยมีไม่มาก แต่ดกลูกเล็กๆอันนั้นพันธุ์พวงร้อยก็ดีนะคะ ลูกไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่หนักแล้วด้วย แล้วก็พันธุ์ตูดจีบ ตูดจีบนี่จะเป็นพันธุ์ของอะไรนะ ฉะเชิงเทราแปดริ้วพันแปดริ้ว ตูดจีบนะคะเนี่ยตูดจีบแหลมๆอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำหอมน้ำหวานเลยล่ะ จะอร่อยมากแต่ลูกเขาก็ไม่ใหญ่อีกนะเนี่ย ก็จะมีพันธุ์ใหญ่ก็คือพันธุ์สามพราน สามพรานนี่ก็สมชื่อสามพรานของเขานะพันธุ์ของเขาไม่กลายพันธุ์ด้วยนะ รูปร่างเขาก็จะสวยสวยเหมือนส้มโอเนี่ยค่ะเนี่ยพี่ชื่นให้ดูเนาะว่าเนี่ย งานของพี่ชื่นทั้งนั้นเนี่ยเตรียมเพาะพันธุ์มะพร้าว คือปีนี้ขายไม่ดีนะคะ มันก็ร่วงก็หล่นไปเราก็เสียดายพี่ชื่นก็ไปเก็บมา เก็บมั่งสอยมั่ง ก็เอามาเพาะ คือบางทีถ้าเราปลูกไม่ทันเราก็ได้ขายมั่งอะไรมั่งนะคะเนี่ยพี่ชื่นเอาให้ดูเนาะว่าโอ้โห งานของชาวสวนนี้ไม่มีการว่างอะ่ะ <laughs> ขนาดนอนยังฝันเลยว่าทำงานอยู่นะคะ ค่ะขอบคุณครับพี่ชื่นให้ดูเนาะพี่ชื่นเตรียมเพาะมะพร้าวอีกแล้วจ้า มะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานต้องสวนพี่ชื่นจะของแท้ของดีที่สุดเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ